ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชายแดนไทยกัมพูชาน่าเป็นห่วงอีกแล้วนะครับเวลาประมาณสักบ่ายสองโมงเศษๆวันนี้มีเสียงปืนดังขึ้นครับทางฝั่งของกองกำลังกัมพูชานั้นยิงปะทะเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยครับทำให้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บตอนแรกรายงานตัวเลขคือหนึ่งนายแต่ว่าตัวเลขล่าสุดเนี่ยขยับมาอัปเดตเป็นสองนายที่บาดเจ็บนะครับรายงานด่วนคุณผู้ชมครับเมื่อเวลาบ่ายสองโมงสิบห้านาทีพันรอสามหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งเกิดการปะทะกับกองกำลังฝั่งกัมพูชาครับด้วยอาวุธปืนเล็ก ต่อมาครับ บ่ายสองโมงสิบหกนาทีมีการยิงต่อเนื่องเป็นระยะฝ่ายตรงข้ามก็คือฝั่งของทหารเขมรเริ่มใช้อาวุธปรสก็คือปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังซึ่งเป็นอาวุธหนักของทหารปกติใช้ยิงสู้พวกรถถังแล้วก็ทำลายสิ่งกีดขวางแต่ฝั่งนั้นเอามาใช้เพื่อยิงมาฝั่งฝ่ายไทยครับแม่ทัพภาคที่สองกำลังเข้าพื้นที่นะครับและสั่งการเตรียมความพร้อม ย้ำปฏิบัติตามกฎการปะทะได้เลยเนื่องจากว่าอะไรในฝั่งของกองทัพภาคที่สองก็แจ้งนะครับว่าเหตุการณ์ปะทะชายแดนรอบนี้เกิดขึ้นบริเวณภูผาเหล็กพลานหินแปดก้อนที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งไทยตอบโต้ตามกฎการปะทะอย่างได้สัดส่วนเบื้องต้นมีรายงานว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว กองทัพภาคที่สองยืนยันว่าคุมพื้นที่มั่นคงพร้อมนำคนเจ็บสองนายเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนและหน่วยปฏิบัติตามกฎการปะทะอย่างเคร่งครัดรวมถึงยังคงกำลังเฝ้าระวังพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะฮะ บ่ายสองโมงห้าสิบนาทีการปะทะที่ภูผาเหล็กนั้นยุติลงครับแต่มีการสั่งให้ยังคงเตรียมความพร้อมและเฝ้าติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดบ่ายสองโมงห้าสิบสามนาทีลำเลียงผู้บาดเจ็บลงมาที่บริเวณจุดเพื่อจะส่งต่อรักษาปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บสองนายประกอบด้วยสิบเอกอนุชาติเรือนคำครับเป็นผู้ตรวจการหน้าพลานหินแปดก้อนถูกยิงเข้าที่ขา อีกหนึ่งนายคือพลทหารพรชัยจำปาจุมโดนยิงใส่เสื้อเกราะบริเวณหน้าอกโชคดีนะฮะสวมเสื้อเกราะมีรอยฟกช้ำมีอาการแน่นหน้าอกกระสุนไม่ได้เจาะเข้าไป โชคดีมากมีเสื้อเกราะกันกระสุนเอาไว้
อืม ค่ะ
อยู่ระหว่างการพาตัวไปที่รพสตโดนอาวนะครับและจะส่งต่อโรงพยาบาลกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษต่อไป เมื่อสักครู่นี้ชมพู่และคุณผู้ชมครับก่อนเข้ารายการไทยรัฐทันข่าวกองทัพภาคที่สองได้เผยแพร่ข่าวครับชี้แจงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่ฝั่งกัมพูชาเปิดฉากยิงในพื้นที่ภูผาเหล็กพลานหินแปดก้อนล่าสุดวันนี้บ่ายสองโมงเศษเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการปะทะได้ยุติลงแต่หน่วยงานก็ยังคงเฝ้าระวังเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันยังมีความไม่แน่นอนกองทัพภาคที่สองนะฮะระบุว่ามีแนวโน้มการปะทะอาจขยายวงกว้างจึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในอำเภอแนวชายแดนของสี่จังหวัด ย้ำประชาชนที่อาศัยอยู่ตามอำเภอแนวชายแดนของสี่จังหวัดประกอบด้วยบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอพยพไปยังศูนย์พักพิงตามแผนอพยพประชาชนเพื่อความปลอดภัย กองทัพภาคที่สองแจ้งเตือนประชาชนอำเภอแนวชายแดนสี่จังหวัดอีสานใต้อพยพนะฮะไปยังศูนย์พักพิงที่ปลอดภัยและภาพล่าสุดด้านขวานี่คือภาพสดๆล่าสุดครับพี่เคี่ยววิมลวันของเราอยู่ในพื้นที่ชาวบ้านเอารถกระบะออกเข็นรถขนของไปยังศูนย์พักพิงครับหลังจากที่รับแจ้งจากกองทัพภาคที่สองให้ชาวบ้านอำเภอที่อยู่ติดตะเข็บชายแดนไทยเขมรไปยังจุดที่ปลอดภัยเดี๋ยวมีความคืบหน้าสถานการณ์การอพยพเคลื่อนย้ายของชาวบ้านเดี๋ยวเรารีบรายงานให้ทราบทันทีภาพด้านขวานี่คือรถกระบะเปิดแล้วเอาของขึ้นรถเอาคนขึ้นรถและขับออกไปเลยทุกคนรู้จุดหมายปลายทางแล้วนะครับในขณะที่บ้านไหนมีบังเกอร์ก็มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ถุงสัมภาระข้าวของที่เคยจัดเก็บเตรียมเอาไว้ตอนนี้ได้เอาออกมาใช้อีกรอบหนึ่งสถานการณ์จะเดินหน้าต่อไปเป็นอย่างไรทันทีที่มีความเคลื่อนไหว ไทยรัฐทันข่าวจะรีบรายงานให้ทราบติดตามได้ตลอดทั้งรายการเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงสถานการณ์ล่าสุดเดี๋ยวติดตามพร้อมกันครับ